บาครับ การช่วยตัวเองแต่ไม่ได้เบียดเบียนใครจะเป็นมโนกรรมไหมครับ
ช่วยตัวเองยังไง <laughs> ช่วยในการงานหรือยังไง พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ แม่ชียิ้มแป้นเลยเนี่ย ไม่ดี ถ้ามันดีพระพุทธเจ้าไม่ห้าม เพราะมันจะทำให้หลงอารมณ์นั้น การติดในรสชาติของอารมณ์กามมาราคะ คืออารมณ์ของความ เหมือนถ้าวิทยาศาสตร์ว่า มันเสร็จแล้วมันจะหลั่งสารอะไรให้มีความสุขออกมา นั่นคือติดติดรสชาติตัวนี้ จิตมันติดรสชาติตัวนี้ มันก็จะแสวงหารสชาตินี้เสมอ แล้วมันรู้ด้วยว่าจะทำยังไงถึงจะได้รสชาตินี้ บางคนนี่วันละสามรอบนี่ หาได้บ่ ป้าดผู้ใดว่าหาไหม <laughs> ก็อย่าปวดปวดเอาเว้ย มันก็จะติดปวดติดโพดเอาเว้ย พอจิตมันติดรสชาตินั้น มันกระหาย มันกระหาย มันอยากได้รสชาตินั้น มันโหยหารสชาตินั้น นะ มันเป็นนิสัยเลยนะ มันกลายเป็นนิสัย วิธีแก้คือต้องฝืนมัน ฝืนออกจากนิสัยนั้น ใหม่ๆจะยากหน่อย นะ เหมือนคนไม่อยากออกกำลังกายอ่ะ นะ ใหม่ๆอยากออก พอออกไปออกมาติดเป็นนิสัย ไม่ออกก็ไม่ได้ ต้องฝืน ต้องอดทน ต้องฝืน อย่าทำตามมัน วันหนึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นความเป็นปกติของเรา นะ เราจะไม่โหยหารสชาตินั้น เพราะว่าเราไม่ได้เสพมันอีก เราก็ไปหารสชาติใหม่ คือเอาความสงบมาเป็นอาหาร ใจที่มีความสงบเป็นอาหาร ฟังให้ดีนะ ทำไมพระถึงอยู่ได้ พระที่เป็นพระจริงๆนะ ที่ท่านอยู่ในพระวินัยได้ อยู่ในความเป็นพระได้จริงๆ ท่านต้องมีความอิ่มเอมใจเป็นอาหาร อะไรที่จะเป็นสิ่งปลอบประโลมใจท่านได้ หนึ่ง ความสงบ สำคัญมาก ความสงบ สอง ความอาถรรพ์ ความอาถรรพ์ในอะไร ในศีล เป็นผู้ที่ปฏิบัติในสิ่งที่คนอื่นปฏิบัติไม่ได้ และเป็นผู้ปฏิบัติในสิ่งที่คนทำได้ยาก ถือเอาความภูมิใจตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ของใจ นะ หนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ความอาถรรพ์ ความ สงบเป็นสมบัติของใจ เป็นอาหารของใจ เมื่อใจสงบใจ เหมือนคนมันอิ่มอ่ะ กินข้าวอิ่มอยู่ตลอดอ่ะ คนมันอิ่มอ่ะ สมมติเรากินข้าวอิ่ม เราจะโหยหาอาหารอีกไหม?